อ่ะอ่ะเดี๋ยวก่อน ก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะคะ เซฟขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีนะคะ ของทางเรากันก่อนเลยนะ ร้าน CookieLand Shop นะคะ รับเติมในส่วนของ CookieRunKingdom คุกกี้รันโอเวอร์เบรกและเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ รับประกันความปลอดภัยทุกขั้นตอนในการเติมเลยนะคะ สามารถตรวจสอบราคาแพ็คต่างๆ ได้ที่ Facebook ด้านล่าง เซฟทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะคะ ตรง description ด้านล่างเลยนะคะ สามารถเข้าไปสอบถามกันได้ค่ะ ทาง Line ก็ได้เช่นกันนะ ตอนนี้นะคะราคาแพ็คเนี่ยยิ่งซื้อเยอะนะคะ ยิ่งลดราคาจัดเต็มจัดหนักขึ้นไปอีกนะคะ ทุกคนบอกเลยนะคะว่าราคาถูกปลอดภัยนะคะ เติมอย่างรวดเร็วต้อง CookieLand Shop เท่านั้นค่ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ
สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง 8bahtz ค่ะ วันนี้ก็จะมีการแนะนำทีมเนาะแล้วก็มี trick นะคะในการจัดทีมให้ทุกคนได้ดูกันเนาะเพราะว่าอาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่าเอ้ยทำไมของเซฟบางอย่างมันแบบเอ้ยเดี๋ยวผ่านสามด่านเดี๋ยวไม่ผ่านบ้างนะคะ แบบสามดาวอะไรอย่างงี้เนาะก็เวลาเซฟจัดทีมนะคะ จะดูว่าทีมนั้นเนี่ยมอนเยอะหรือเปล่า ถ้ามอนเยอะแล้วไม่มีพวกตัวบอสใช่ไหมคะเซฟก็จะใช้เป็นตัว summon นะคะ ทีม summon ดีมากๆเลย episode นะคะที่ สาม ตั้งแต่ สามขีดหนึ่งจนถึง สามขีดสิบ นะคะเซฟก็จะใช้เป็นทีม summon ค่ะทุกคน เป็นทีมนี้เลยนะคะ ก็ปล่อย auto ได้ยาวๆเลยทุกคนนะคะ ก็จะมีใน F R ใน อะไรนะสามขีดสิบนั่นแหละที่ว่าทำให้เซฟเนี่ยต้องแบบมา มา มามอนิเตอร์จอนะคะ หรือแบบคอยกดจอเนาะ เพราะมันจะมีการกระโดดเก็บเหรียญแบบนี้ค่ะ แล้วก็อย่างหนึ่งคือตอนบอสช่วง wave สุดท้ายหรือว่ามอนเนี่ยมันค่อนข้างยากมากๆเลยนะคะ ใครที่ทำทีม summon ไว้นะคะ แล้ว arena อาจจะไม่ค่อยได้ใช้ ไม่ต้องกังวลหรือเสียใจไปค่ะ ได้ใช้ลงด่านแน่นอนเนาะ เพราะทีม summon นี่คือรู้สึกว่าแกร่งที่สุดแล้วนะคะ แล้วเซฟเนี่ยจะนำ summon มาประยุกต์ใช้นะคะ กับหลากหลายด่านเลย สมบัติถ้าใครนะคะที่รู้สึกว่าเฮ้ยสมบัติยังไม่ตันเนาะ คือลองหานะคะ สมบัติ summon เนี่ยเลเวลสิบขึ้นไปเนี่ยจะช่วยได้เยอะมากๆค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราใช้ summon แล้ว แล้วยังฮิวไม่ทัน เราสามารถนะคะนำหนึ่งตัวออกไปเพื่อไปเปลี่ยนเป็นตัวของเพียววิลาหรือพาเฟ่ได้ เช่นเอาพายฟักทองออกนะคะ ลองดูว่ามอนด่านนั้นเนี่ยมันมีการฮิวหรือการฟื้นฟูแข่งหรือเปล่านะทุกคนนะคะ แล้วก็ จัดทีม summon ไปให้เหมาะสมนะคะ บางด่านเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้ summon นะ เพราะมันต้องเร่ง damage นะคะ ก็มีเช่นกัน เช่นแบบ เร่ง damage ต่อบอส โดยไม่ได้เร่ง damage ต่อตัวหน้านะคะ มันก็มีแบบนี้เช่นกัน เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ part นี้อาจจะยาวหน่อยนะคะ ก่อนหน้านี้เซฟได้ทำส่วนของ สามขีดยี่สิบสี่ กับ สามขีดยี่สิบห้า ไปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมาลองดูที่เหลือกันเนาะ อันนู้นก็จะเป็นเหมือนกับ spoil spoil ไปนะคะ เพราะเนี่ยเซฟเพิ่งเก็บ สาม ดาวได้นะคะ ในแต่ละด่านเนาะ ก็ สามสิบห้า ยากที่สุดค่ะทุกคน เอาล่ะนะคะ ในส่วนของ สามสิบเอ็ด นะคะ ของเราก็จะยากนะคะ ตรงที่ก๊อบบินนะคะ เขาเหมือนเป็นมือ sniper เนาะ ที่คอยส่องมานะคะทุกคน นี่แหละ challenge ของ สาม นะคะ ที่ยากก็คือทำยังไงนะคะ ให้ sniper หรือการที่ก๊อบบินอีกฝั่งหนึ่งยิงมาเนี่ย พายฟักทองของเราไม่ตาย เพราะตัวที่จะตายก่อนเพื่อนนะคะ คือพายฟักทองค่ะทุกคน ขนาดใส่ลดความเสียหายคือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วบวกโบนัสอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังคงตายนะคะ ทุกคนมันก็เลยเป็นข้อหนึ่งที่เรารู้สึกว่าอยากจะให้ทุกคนเนี่ยซีเรียสในส่วนของท็อปปิ้งของน้องพายฟักทองทำหนึ่งครั้งใช้ได้ยาวนานแน่นอนค่ะทุกคนพยายามให้น้องเนี่ยอึดที่สุดเท่าที่ทำได้นะคะ นี่ค่ะ wave สุดท้ายนะคะ มอนค่อนข้างอึดมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะ เราก็เน้นอาศัยพวกเยอะนะคะ skill เข้าไว้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ ครันช็อกโกชิพนะคะ เขาก็จะเอ่อเหมือนมี buff เนาะได้เห็นไหมคะที่เป็นกรงเล็บเนาะคอยช่วยนะคะทำให้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็ความเร็วโจมตีลดลงนะคะ ล้าง buff ด้วย นี่แหละค่ะ คือสาเหตุว่าทำไมต้องใช้ไวเบอรี่คู่กับที summon นะคะไวเบอรี่เนี่ยทำ damage ได้และทำการ stun ได้ใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีเหล่า summon นะคะที่ถูก summon ออกมานะคะ เข้าไปลุมกระทืบนะคะทุกคน <laughs> นี่ค่ะ อันนี้ส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าศูนย์วิจัยด้วยนะคะ หรือจะเป็นในส่วนของตำรานะคะก็ช่วยเช่นกันค่ะทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือ ด่านนี้นะคะ episode นี้เนี่ยเขาจะ fix ที่อ่าเขาเรียกไงอ่ะปลุกพลังแล้วก็ fix ในส่วนของอ่าเลเวลนะคะ ทุกคนไม่ต้องตกใจเรื่องเลเวลนะคะ นี่ค่ะก็ทยอยนะคะ ตีไปเรื่อยๆค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยมอนจะไม่ค่อยต่างจากเดิมมากเท่าไหร่นะคะ อันนี้เซฟก็ลองใช้เป็นเซตเดิมเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนก็ให้ทุกคนเนี่ยลองเอา summon มาใช้ดูก่อน ถ้าด่านไหนรู้สึกว่าเราใช้ summon แล้วไม่ผ่านนะคะ เราค่อยๆอ่าเขาเรียกไงเปลี่ยนตัวนะคะ ไปเรื่อยๆเนาะทุกคนมันจะช่วยได้ดีมากๆเลยค่ะ เอาล่ะเราเจอกับมอนประเภทนี้อีกแล้วนะคะ ที่เหมือนจะสั่งตายเรานะทุกคนก็วิธีการแก้ไขนะคะ ก็คือเน้นค่ะ เน้นการ summon ไปรัวๆค่ะ summon เยอะนะคะ ยิ่งทำให้ตัวคุกกี้ของเราเนี่ยปลอดภัยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะเธอจะเรียกว่าเป็นมอนสั่งตายนะคะ เออ ก็นั่นแหละค่ะที summon ถือว่ามีผลมากๆเนาะแล้วก็ อ่าถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่าตัวไหนตายก่อนลองไปเช็คท็อปปิ้งดูว่าท็อปปิ้งตรงกับที่เราเซตไว้ไหมหรือมันยืนอึดหรือเปล่านะคะ ถ้ามันยืนไม่ไหวอ่าเราค่อยๆเปลี่ยนตัวมาได้ค่ะเรื่อยๆเลย นะคะด่านจะไป peak ตรงที่ สามสิบห้า ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยนะคะ เอาล่ะทุกคนก่อนก่อนอื่นเลยนะคะ เซฟเกือบลืมไปค่ะ ถ้าจบ สามสิบสาม แล้วเนี่ยทุกคนจำ สามสิบสี่ กันได้ไหมคะ ที่เป็นเป็นมือ sniper อีกแล้วครับท่านนะคะเอาล่ะนะคะ ก็ยากพอกันส่วนด่านนี้นะคะ ก็จะไปยากตรงก๊อปมี่สุดท้ายค่ะ ทุกคนสังเกตเห็นไหมว่าน้องแกะของเซฟเนี่ยเกือบตายนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะ อย่าลืมนะคะ หาออฟลองลดความเสียหายให้กับน้องด้วยนะคะ แต่เราจะใช้เป็น cool time เป็นหลัก เพื่อที่จะทำการ summon นะคะ น้องแกะออกไปนะคะสำหรับใครที่ลงด่านแล้วรู้สึกว่า เฮ้ยทำไมตัวนี้ตายตัวนู้นตายนะคะ ลองเช็คดีๆว่าท็อปปิ้งเลือกหน้าถูกต้องหรือเปล่า เพราะนี่ก็เคยเป็นนะคะ เลือกหน้าผิดก็คือจบเลย เอาละค่ะ ในส่วนของ สามสิบสี่ นะคะ สามสิบสี่ ของเรา อ่า ลองดูค่ะ มันดูเหมือนจะไม่ยากใช่ไหมคะทุกคน แต่อย่าลืมนะคะ ในส่วนของช่วงสุดท้ายนะคะ ทุกคน ให้สังเกตกันดีๆนะคะ นี่ชนมา ถ้าเกิดเราจะโดนชนแบบนี้นะคะ เราพยายาม summon อ่า คุณหอยนางรมนะคะ ออกไปค่ะ เพื่อที่จะรับแรงกระแทกนะคะ นี่ค่ะ ตัวกล่องเขาค่อนข้างแบบแรงมากๆเลยนะคะ เราก็เน้น summon นะคะ ที่จะแบบดันไปเลย ถ้าดันไปไม่พอทำ damage ไปเลยนะคะ โอเค อ่าเห็นไหมคะ เหมือนจะยิง เรามีการโดนเผาด้วยนะคะ ทุกคน เมื่อกี้ถ้าสังเกตเห็นนะคะ อ่า ทุกคนอาจจะสงสัย เฮ้ย ทำไมใช้ฮิวเดี่ยวมันทันไหม ฮิวเดี่ยวมันดีหรือเปล่านะคะ จะบอกทุกคนเลยเนาะว่าฮิวเดี่ยวนะคะสำหรับด่านนี้ถือว่าฮิวทันค่ะทุกคน ยกเว้นบางด่านที่มันทำ damage กับเราแรงจริงๆนะคะ โอเคค่ะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ มีโล่พลังชีวิตค่ะ ทีม summon ก็จะต้องสู้ฟัดในตรงนี้ไปนะคะ พยายาม summon ออกมาเรื่อยๆค่ะ แล้วพยายาม debuff ไปนะคะ ถ้าเรา summon ออกมาเรื่อยๆ ลูกน้องเราจะโดน อ่าเขาเรียกอะไรจะรับแรงกระแทกแทนเรานะคะ เราก็จะทำให้ตัวอื่นเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะคะ นี่เผาตัวหน้านะคะ แต่ว่าเราก็จะเน้นให้ลูกน้องนะคะ ที่ summon ออกมาเนี่ย ตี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 ไปนะคะ โอเคทุกคน เอาล่ะ ด่านที่ยากที่สุดมาถึงแล้วนั่นเอง
ที่เตรียมพร้อมก็ย่อมได้ชัยชนะ
ค่ะ เรามาดูกันนะคะ เอาล่ะ ก็ด่านนี้นะคะ หลายคนอาจจะติดเนาะ ก็จะมีบางคนแนะนำมาแล้วนะคะว่า เฮ้ย ไม่ต้องใช้ S ที่มี candy ก็ได้นะคะ ก็อาจจะผ่านด่านนี้ไปได้เนาะ ของเซฟนะคะ ที่แนะนำเป็นทีมนี้นะ เพราะว่า รู้สึกว่า damage มันขาด แล้วก็พอเราใช้ S เนี่ยนะคะ มันทำให้สามารถเนี่ยที่จะ stun มอนได้นะคะ เออ มันก็เลยแบบค่อนข้างแบบว่าใช้ทรัพยากรเยอะนิดนึงเนาะ ไอเวอร์ชันนี้นะคะ ทุกคนลองไป adapt นะคะ หรือปรับปรุงได้นะคะ ไม่ต้องทำทีมแบบขนาดนี้ก็ได้เนาะ แบบแบบนี้ก็ได้นะคะ เอาล่ะ ของเซฟเนี่ยเอสเปรสโซ่นะคะ จะใช้เป็นลดความเสียหายล้วนค่ะทุกคนนะคะ เนื่องจากว่ากังวลว่าน้องจะตาย เนื่องจากว่าน้องเนี่ยนะคะก็ เป็นสายเวทมนต์ด้วยนะสายเวทมนต์เนี่ยจะตายค่อนข้างง่ายเลยนะคะ ใช้คลานช็อกโกชิพนะคะในการช่วยเหลือเนาะครั้งนี้นะคะสังเกตว่าเซฟจะใช้ heal เดี่ยวเนาะแล้วก็จะไม่ใช้พายฟักทองนะคะ เอาล่ะ wave สุดป่วนมาแล้วนะคะทุกคน โอเคค่ะเห็นไหมคะเราสามารถ stun เขาได้แล้วยังมีการต่อยหมัดอีกนะคะ โอเคป้าหอยก็ช่วยแทงไปค่ะนะคะก็พยายามค่ะ skill ให้บ่อยที่สุดนะคะเพื่อที่จะทำให้น้องแกะของเราไม่ตายหรือครันช็อกโกชิพของเราไม่ตายค่ะเพราะเราฮิวไม่ค่อยขึ้นอยู่แล้วนะคะ โอเคค่ะความหวังของหมู่บ้านนะคะนี่ค่ะเซฟก็เอานิ้วกดจิ้ม skill นะคะช่วยด้วยนะไม่งั้นเนี่ยบางทีมันจะออก skill ค่อนข้างช้าเลยนะคะ โอเคในครั้งนี้เราก็จะเก็บในส่วนของ สามขีดสิบห้า ไปได้เลยค่ะทุกคนแบบสามดาวนะคะกรุบๆเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะสำหรับด่านนี้นะคะก็เห็นไหมเป็นด่านสุดท้ายที่เซฟ เก็บจริงๆนะคะก็ท็อปปิ้งทุกคนมาดูกันดีกว่านะคะก็ใช้ใช้นะคะเป็นลดความเสียหายล้วนเหมือนเดิมนะคะลดความเสียหายล้วนหมดเลยนะคะเอาล่ะน้อง เอส นะคะก็ยังใช้เป็นลดความเสียหายล้วนนะคะอ่ะป้าหอยก็ใช้ step เดิมที่ให้ summon เยอะๆนะคะส่วนน้องแกะของเรานะคะก็เน้น cool time ล้วนนะคะออฟลองลดความเสียหาย ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ สามขีดสิบหกนะคะก็สามารถใช้ทีมนี้ได้เช่นกันเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะในส่วนของ สามขีดสิบเจ็ด กันดีกว่านะคะบางด่านเนี่ยมันมันสามารถ auto ได้เสร็จก็จะไม่ได้แนะนำนะคะเอามาอยู่ในคลิปเนาะ เพราะตอนนี้นะคะคลิปก็ประมาณสิบนาทีแล้วทุกคนนะคะกลัวทุกคนเบื่อกันนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันต่อเลยนะคะสำหรับนะคะในส่วนของ สามขีดสิบเจ็ด นี้นะคะก็จะยากตรงกอบบินตอนช่วง wave สุดท้ายค่ะส่วนใหญ่ด่าน episode ที่สามจากที่เซฟดูอะพอมันมีกอบบินเยอะๆใช่ไหมมันจะเล็งนะคะบางตัวแล้วมันจะยิงเข้าค่อนข้างแรงมากๆเลยนะคะวิธีการแก้ไขก็คือพยายามใส่ลดความเสียหายให้ได้เยอะและรีบ summon น้องนะคะถ้าแบบเหมือนมัน skill มันเบียดกันเอานิ้วกดช่วยเลยค่ะเพราะว่ามันจะช่วยได้ดีแล้วก็ช่วยได้เยอะมากๆนะคะไม่งั้นนะคะพายฟักทองของเราจะตายก่อนอันนี้เซฟก็พูดเหมือนตอนช่วงแรกเลยนะคะก็นั่นแหละนะคะสำหรับทีม summon key มาอยู่ตรงนี้ค่ะทำไงไม่ให้พายฟักทองตายนะคะเอาล่ะแล้วมอนเนี่ยค่อนข้างอึดมากๆเลยนะคะทุกคนลองสังเกตดูนะคะมอนเนี่ยจะพยายามนะคะตีตัวหน้าก่อนเนาะแล้วมันก็จะค่อยๆมาตีนะคะตัวพวกไฟฟักทองหรือคลานช็อกโกชิพนะคะ บางส่วนที่เจอนะคะจะเจอการติดเหมือนติด burn ป้าเห็นเป็นไฟนะคะเห็นเป็นไฟที่เท้าเนาะนะคะมีการขังบ้างนะคะเราก็จะเน้น summon เพื่อให้ลูกน้องเนี่ยตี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 ไปต่อให้ตัวคุกกี้โดนขังนะคะแต่ตัวลูกน้องก็ยังคงอยู่นะคะ ด่านนี้มันค่อนข้างอึดนะคะบางคนอาจจะยืนถึกได้แต่จบไม่ทันนะคะก็มีเช่นกันทุกคนก็พยายามนะคะกด skill มือช่วยไปด้วยนั่นเองค่ะก็จะจบไปในส่วนของ สามขีดสิบเจ็ด นะคะ เอาละค่ะ ก็เอ้ยด่านนี้ทำไมถึงใช้เป็นอะโฟกาโตใช่ไหมคะทุกคน พอดีว่าด่านนี้นะคะ wave สุดท้ายบอสเนี่ยมันจะมีอ่าเขาเรียกไงเหมือนเซว่าเกาะมันเยอะอะทุกคนแล้วมันทำ damage ค่อนข้างยากนะคะ ใช้ทีม summon ไปมันจะไม่ถึงตัวบอสค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเซฟก็เลยใช้เป็นอัฟโฟกาโตนะคะในการทำ damage กับบอสโดยตรง แล้วก็มีเอแคที่คอย buff นะคะ debuff ไปเรื่อยๆแล้วก็ตัวของคาช็อกโกชิปนะคะมันก็จะเล็งนะคะ เป้าก็คือตัวของตัวที่พลังโจมตีสูงสุดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวบอสของด่านมันก็จะโดนเล็งค่ะสามตัวนี้นะคะเล็งบอสที่ตัวเดียวกันเซฟว่ามันจบ damage ค่อนข้างไวนะคะเซฟก็เลยเลือกทีมนี้มาใช้งานค่ะ สมบัติไม่มีสมบัติ summon อีกต่อไป จะเป็นสมบัติคนนกตายเกิดนะ เพื่อการปัญหาที่ทีมของเราจะมีตัวที่ตายไปนะคะบอสไม่ได้ heal ขึ้นด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ต้องใช้พายฟักทองได้นะคะทุกคนนะคะ พยายามเน้น debuff เรื่อยๆ แล้วก็อัฟโฟกาโตค่ะ skill ไปค่ะเรื่อยๆเลย เซฟใช้ cool time ล้วนนะคะสำหรับอัฟโฟกาโตเพื่อที่จะให้ cool time ได้ทันพอดีนะคะ แบบจังหวะที่แบบเขาเรียกไง skill หายไปนะคะ เพื่อความต่อเนื่องของ skill เห็นไหมคะว่าเลือดบอสลดค่อนข้างรัวๆมากๆเลยค่ะทุกคน แต่ก็ต้องระวังนะคะที่จะเป็นในส่วนของเอแคตาย แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ เรามีคนนกตายเกิดนะคะ คอยชุบหนึ่งครั้งอยู่แล้วนะคะ ทุกคนยังไงก็อย่าลืมนะคะ พวกลดความเสียหายแน่นๆนะคะ เอแคนี้คือลดความเสียหายแน่นมากๆ ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ยังตายค่อนข้างง่าย เอาละค่ะ อีกด่านหนึ่งนะคะ ที่เฉพาะทางเหมือนกันก็คือ สามขีดสิบเก้า ค่ะเซฟจะใช้นะคะดาโกโก้มาช่วยได้ค่ะ ถ้ามีดาโกโก้แสดงว่าด่านนี้เนี่ยจะต้องมีในส่วนของโล่พลังชีวิตใช่ไหมล่ะคะทุกคนนะคะ นี่คือเหตุผลหนึ่งที่เซฟใช้ตัวของดาโกโก้ ดาโกโก้มาต้องคู่กับ เอ เค ค่ะ เพื่อที่จะ skill นะคะ ไปยังตัวมอนตัวหลังหรือพวกตัวบอสบอสนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะถ้าเราใช้ทีม summon อ่ะ มันจะไม่ มันจะไม่ตีตัวบอสทุกคน มันจะตีแค่ตัวหน้า แล้วกว่าจะไปถึงบอสก็คือทีมงานของเราตายไปแล้วนะคะนี่ค่ะ เขาก็จะมีตัวนกที่แบบคอยทำ damage ที่มันเป็นแถวตรงอะทุกคน ค่อนข้างแบบยากมาก คนนกตายเกิดเซฟหยิบมาใช้งานค่ะ เพื่อที่จะสำรองเวลาถ้าเกิดว่าดาร์กโกโก้เซฟตายไปนะคะ นี่ค่ะ อีกนิดเดียวคือตายแล้ว <laughs> โอเคค่ะ เห็นไหมคะ มาเรียบร้อย เมื่อกี้บอสนะคะ จะเป็นในส่วนของโล่พลังชีวิตเนาะทุกคน และโกโก้ค่ะ เอามาแค่ช็อตนี้ช็อตเดียวจริงๆทุกคน นอกนั้นก็ทำ damage ไปเรื่อยๆได้เลยค่ะ คนนกตายเกิดนะคะ ได้ใช้อยู่แล้วเนาะ ถ้าเกิดดาโกโก้เราตายนะคะ โอเค สวยงามมากๆเลยค่ะ จากที่มันดูเหมือนยากทุกคน เซฟเคยลองค่ะ ทีม summon ล้วนนะคะเป็นไงหรอ ก็คือแพ้นะคะ <laughs> เพราะว่ามันทำ damage ไม่ทัน มันทะลวงนะคะ โล่พลังชีวิตไม่ทันนะคะ เอาล่ะ เรามาเจอกับสองสหายนะคะ จากสี่สหายเนาะทุกคน ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า ชะเอมกับทับทิมจะเป็นอย่างไรบ้าง เซว่านะคะชะเอมเนี่ยแคนดี้มาแน่นอนนะคะ ตัวถัดมานะคะ ทุกคนสังเกตได้เลยว่าชะเอมเนี่ยมันตีค่อนข้างไวมากๆเลยนะคะ skill ปกติของนางนะคะ มีเหรียญให้เก็บแบบนี้ด่านยากแน่นอนนะคะ ทุกคนสังเกตนะว่ายากจริงๆ แมงป่องค่อนข้างแรงค่ะทุกคน นี่ค่ะ แล้วก็แบบทำ damage ไปเรื่อยๆนะคะ skill มาพร้อมค่ะ ทุกตัว skill พร้อมหมดเลยนะคะทุกคน เราก็จะเน้นอัลโฟกาโต้ก่อนเป็นหลักนะคะ เอานิ้วช่วยจิ้มได้เลยอัลโฟกาโต้เอแคนะคะ แล้วก็เป็นเอสเปรสโซ่ทุกคนดูนี่คือเซฟอ่าเล่นคลิปก็จริงค่ะ แต่ปกติคือนางก็ตีกันแรงมากทั้งสองตัวเลย เซฟคิดว่าแคนดี้วิเศษ น่าจะมาแน่นอนค่ะ เห็นไหมคะว่าอัลโฟกาโต้กับเอแคนนะคะ จะทำให้พวก ทับทีมกับชาเอมเนี่ยจบไปก่อนนะคะ ทีมนี้ก็เลยเป็นอีกทีมหนึ่งที่เซฟค่อนข้างชอบมากๆนะคะ เวลาลงด่านเมื่อกี้เนาะ มันทำให้ทับทีมแบบตายก่อนต่อด้วยชาเอมนะคะ เพราะว่าเราตีลูกน้องเขาไม่เข้าอยู่แล้ว เราก็เลยใช้ทีม summon ไม่ได้สำหรับด่านเมื่อกี้นะคะ เราต้องจัดการตัวคุกกี้ก่อนเนาะ ด่านนี้ค่ะ เรากลับมาใช้ทีม summon เหมือนเดิมแล้วนะคะ แสดงว่าด่านนี้ไม่ได้ยากมากนะคะ แล้วก็ตัวที่ตีแรงแรงๆเนี่ยก็จะเป็นตัวพวกอยู่หน้าๆนะคะ เราก็เลยใช้ทีม summon ในการเข้าไปประชิดตัว แล้วก็รีบตีให้ไวที่สุดเท่าที่ทำได้ค่ะ โอเค skill ไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ นี่ตัวแมงป่องยักษ์นะคะ จะค่อนข้างแรงมากๆเลย เป็นอีกหนึ่งตัวที่จบ skill ค่อนข้างยากนะคะทุกคน ถ้าเกิดเหมือนใช้พวก เอ แค ปกติเนี่ย บางทีเรากว่าจะตีเข้ากว่าจะแปะ debuff เข้านะคะ ค่อนข้างนาน แล้วก็ด่านนี้เนี่ยทำ damage ต่อพายฟักทองค่อนข้างเยอะมากๆ ตัว golem นะคะ ตัวสุดท้ายที่เป็นบอสเนี่ย ก็ใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งค่ะในการตีนะคะ ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้ทีม summon ต่อมา ด่านนี้ก็ยากเช่นกันค่ะ ด่านนี้มอนค่อนข้างเยอะมาก ถ้าทุกคนเห็นเนาะว่าแบบเฮ้ยมันเยอะมาก เยอะแบบมากจนเกินไปนะคะ เราก็จะกลับมาใช้ค่ะเป็นทีมที่มีดาร์กโกโก้นะคะ ต่อด้วยป้าหอยนะคะ มาช่วยของเรานั่นเองค่ะ ทีมนี้ก่อนหน้านี้เราเคยใช้ไปแล้วนะคะ ก็นี่ค่ะ สังเกตนะคะว่ามอนบางตัวมันจะมีโล่พลังชีวิตเนาะ เราเลยจะต้องใช้นะคะดาร์กโกโก้มาช่วยค่ะ นี่โหมอนมาสมทบค่อนข้างแบบไวมากๆนะคะ เอาละ เริ่มมีหนึ่งตัวตายนะคะ ถ้ามีหนึ่งตัวตายให้เริ่มใหม่ทันทีค่ะ ด่านนี้ค่อนข้างโหดหินมากๆเลยนะคะเป็นอีกหนึ่งด่าน แต่มันไม่เท่า สามสิบห้า ทุกคน สามสิบห้า นี่คือแบบแรงแบบแรงมากนะคะ โอเคนะคะนี่ทำ damage ไปค่ะ ตึ๊ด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  skill ไปนะคะ สังเกตเนาะมีโล่พลังชีวิตนะคะมาช่วยนะคะทุกคน รอบนี้นะคะ เปลี่ยนจากป้าหอยเป็นตัวฮิวหนึ่งตัวนะคะ เพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเกิดการฮิวไม่ทันแล้วทุกคนนะคะ เราก็เลยเอาโล่พลังชีวิตนะคะ จากบูเพียวมาช่วยอีกหนึ่งแรงนะคะ ในการผ่านอันนี้ แล้วก็มอนเขาเยอะจริงๆค่ะ เราก็ฮิวไม่ทันจริงๆนะทุกคนนะคะ เอาล่ะ ปูเพียวได้ใช้งานแล้วนะคะ ปึ้งปึ้งปึ้ง skill เข้าไปนะคะ แต่ละด่านนะคะ บางด่านเราลงทีเดียวไม่สามดาวหรอกทุกคนนะคะ เราค่อยกลับมาเก็บสามดาวก็ได้ เอาละค่ะ โล่พลังชีวิตนะคะ อยู่ที่ตัวสุดท้ายนะคะ จากนั้นเราก็ skill ไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าเพื่อนช่วย heal ได้ก็คือจะดีมากๆเลยนะคะ พอนกเนี่ยมันทำ damage เป็นเส้นตรงค่ะ พวกสาย sup เราตัวหลังที่ใส่ cool time โนเนี่ยก็โดน damage หนักไปด้วยนะคะ เอาล่ะนะคะ ก็มาในส่วนของสามยี่สิบสี่นะคะ ที่เซลเคยลงคลิปไปให้ทุกคนดูแล้วเผื่อใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะ เดี๋ยวมาเก็บตกในช่วงของคลิปนี้กันได้เลยค่ะ อันนี้เป็นทีมที่เซฟใช้งานนะคะทุกคน นี่ค่ะ ก็ยังคงเป็นทีม summon นะคะ ที่จะช่วยในส่วนของสามยี่สิบสี่นะคะ นี่ทำ damage ไปนะคะ ตึ๊ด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 โอเค นี่ค่ะ อ่า ถึงแม้ว่ารอบนี้จะมีโล่พลังชีวิตนะคะ แต่ว่ามันอยู่ข้างหน้าเนาะ ตัวมอนของเราเนี่ยมันถึงอยู่แล้วนะคะทุกคน ด่านนี้เนี่ยนะคะ หลายคนอาจจะเจอปัญหาที่ว่าทำ damage ไม่ทันนะคะ ให้เราสังเกตดูว่าเฮ้ย skill ทันไหม หรือว่าสมบัติของเราเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ บางทีเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสมบัติ summon ของเราด้วยนะคะ ที่อาจจะทำ damage ไม่ทันนะคะ ค่ะในส่วนของสามยี่สิบห้านะคะ ขออนุญาต run ไวๆเลยเนาะ เพราะว่าเซลเคยลงนะคะ ในส่วนของคลิปนี้ไปแล้ว เผื่อใครนะคะที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันกัดไม่ได้นะคะ ก็ลองดูนะคะ ต้องมีออฟลองลดความเสียหายให้กับแวมไพร์ด้วยนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยโดนนกยิงมาตายได้นะคะทุกคน ด่านนี้นะคะน่ากลัวตรงที่ว่าเอ่อมันจะมีทำ damage ถึงตัวหลังด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแวมไพร์เราจะกัดอย่างเดียวไม่ได้นะคะ อาจจะเจอในส่วนของอุปสรรคโลกพลังชีวิตบ้างนะคะ แต่ว่าเอ่อฝั่งของทีมเราเนี่ยสามารถสู้ได้นะคะ แล้วก็ทยอยทยอยทำ damage ได้ค่ะ นะคะ ถ้าเราจบ wave นี้ไวเราก็จะมีระยะเวลาในการตีบอสค่อนข้างนานเลยค่ะ บอสตัวนี้นะคะมันทำการฟื้นฟูด้วยนะทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทำไมถึงไม่ใช้พายฟักทองนะคะ เพราะว่าพายฟักทองตายง่ายค่ะทุกคน เซฟก็เลยนะคะ เน้นในส่วนของแวมไพร์นะคะ กัดบอสเป็นหลักเลยค่ะ การฮิวของเขานะคะ ไม่ได้แรงถึงขั้นที่แวมไพร์เซฟกัดไปนะคะ จะแบบฮิวทันเต็มหลอดนะคะ นี่ค่ะ แต่ด่านนี้นะคะต้องอาศัยในส่วนของทับทิมนะคะ กดทับทิมก่อนแล้วค่อยกดตัว damage นะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ย damage ก็จะไม่ได้เยอะนะคะ เหมือนตอนนี้นะคะ เราเอาทับทิมมาทั้งทีเราต้องให้ช่วยในส่วนของพลังโจมตีแล้วนะทุกคน อันนี้คือท็อปปิ้งนะคะสำหรับในส่วนของด่าน สามยี่สิบห้า นะคะทุกคน นี่ค่ะ เอาจริงๆนะทุกตัวจะใช้เป็นท็อปปิ้งเดิมนะคะ ส่วนใหญ่เลยทุกคนก็ไม่ต้องกังวลนะคะ แบบเฮ้ยสลับตัวมาทีมนี้เราต้องเปลี่ยนท็อปปิ้งไหมทีมนู้นเราต้องเปลี่ยนท็อปปิ้งหรือเปล่าตัวเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนใหญ่เซฟจะใช้เป็นท็อปปิ้งเจ็ดเดิมนะคะ แล้วก็แค่สลับตัวเล็กๆน้อยๆนะคะ ทุกคนไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ในส่วนนี้ทีม summon ค่ะ ก็ยังคงเป็นสมบัติ summon นะคะ เป็นหลักเหมือนเดิมค่ะ ถ้าเกิดใครใช้อัลโฟกาโตมาช่วยนะคะอัลโฟกาโตเซฟไม่แน่ใจว่าเซฟได้แนะนำท็อปปิ้งไปหรือเปล่าเนาะแต่อัลโฟกาโตเนี่ยนะคะให้ใช้เป็น cool time ล้วน off ลองลดความเสียหายค่ะ แค่นั้นเลยทุกคนนะคะ ส่วน cool time ไม่ต้องซีเรียสมากขนาดนั้นก็ได้ค่ะ นะคะ เพราะอัลโฟกาโตเวลาเราตีบอสนะคะ เราจะเน้นในส่วนของการ cool time ไวๆนะคะ ยิ่ง cool time เยอะก็ยิ่งดีค่ะ แต่ off ลองลดความเสียหายก็ต้องเยอะตามด้วยนะคะ เพราะน้องเป็นสายระเบิด สายระเบิดเนี่ยนะคะ ตัวค่อนข้างที่จะบางค่ะ ไม่ได้หนามาก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะต้องมีส่วน off ลองลดความเสียหายด้วยนะคะคลานช็อกโกชิพนะคะ สาย summon ของเราเนาะก็ช่วยแทงระดับหนึ่งนะคะก็เซฟก็ทำลดความเสียหายมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์พายฟักทองถ้าทำสัก สี่สิบห้า เซฟว่าดีเลยนะคะ แบบลงง่ายเนาะแต่ว่ามันก็ทำยากนะทุกคนนะคะ ก็เลยที่ของเซฟยังได้แค่แบบ สามสิบเก้า สี่สิบ อยู่เลยอะนะคะ ค่ะก็ น้องพายฟักทองจะตายง่ายที่สุดในส่วนของทีม summon นะคะ จะต้องแบบทนุถนอมและดูแลน้องดีๆนะคะ ป้าหอยไม่ค่อยโดน damage มากเท่าไหร่ค่ะ เราเน้น cool time สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะคะ เพื่อที่จะให้คุณป้านะคะ summon นะคะสามตัวน้องทหาร น้องแกะก็ cool time เช่นเดิมค่ะนะคะ เน้น off ลองลดความเสียหายเป็นหลักนะคะ ถ้า cool time เยอะด้วยก็จะดีมากๆเลยค่ะ ก็ประมาณเท่านี้นะคะสำหรับการลงใน episode ที่สามนะคะ ซึ่ง มันจะค่อนข้างยากและเริ่มเฉพาะด่านและการที่ S มี candy นะคะ ก็ถือว่าช่วยได้ค่อนข้างเยอะมาก หรือแวมไพร์มี candy ก็ถือว่าช่วยได้เยอะมากๆเลยนะคะ ก็ยังไงทยอยทยอยทำ candy แต่ละตัวได้นะคะ เน้นตัวใดตัวหนึ่งให้เลเวลสิบก่อนค่ะ แล้วค่อยๆทำตัวอื่นถัดมานะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราอาจจะทำสองตัวไปพร้อมๆกันไม่ทันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเซฟขอตัวลาไปก่อนหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณการรับชมมากๆเลยค่ะทุกคนนะคะก็ขอบคุณจริงๆนะคะขอบคุณทุกคนเลยนะคะรักทุกคนนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบายค่ะ